สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่สองนิงสาบดูดดอกม่เนาะหลายรั้งแรกทุกคนอันบูฮูอันอันนี้อยู่ใส่เอ้าคอมเมนต์คือแบบจังหนึ่งก็ขึ้นจังหนึ่งก็ลงเป็นเดี๋ยไเนาะจะเป็นอะไรเอ้าเอ้าคอมเมนต์มันคือบุค้นเนาะนอนจะมี กำลังสีนอนเป็นวัดเป็นไออยู่ตอนนี้ก็ได้มาทักไทยเอซีหรือว่าหมูคูกพีพีน้องๆเขาาซาเฟซบุ๊กเนาะบอาลนอนอีกจักหน่อยก็นอนแหละมือนี้อากาศบนาวปันได้มือนี้อากาศบนาวกันได้เอ้ยยงวะไล่สดขังแหลกเลยแต่ผมหูว่าอันแบบเวลาเขาเบิง่งอันเขาเบิน่งเขาเบิงเบ่งคอมเมนต์นะนะ มาเบิ่งคอมเมนต์อาจจะเบิร์กในสาจากท้าประซุมเดิมโดยเอฟซีจากท้าประซุมใช่ปะเส,สียงเอาเสียงบริยินบอมันเป็นน้ำโทราศาพรัพท์ป่ะจ้ะมันเบิ่งคอมเมนต์กับบุร่านี่นะเว้ยเนาะครั้งแรกก็จะมาเป็นหนี้ นอนได้แล้วเดี๋ยวจะโดนตีด <c oughs> โดนตีรังแหลกได้นี่นะรังแหลกที่ไล์สดเพราะว่าแบบเอาวิดีโอลงเอาคลิปลงแลแบบอันนะตอบบ่ได้เนาะบ่ฮหูเป็นยังตอบคอมเมนต์บ่ได้อยากนอนก็นอนแหละ ดิ้ินอยู่บ่เนี่ไดิ้งินเสียงนิ่งอยู่บ่ใครด้ยินคอมเมนต์มาไหนเด้อเมื่ออื่นจากซีมาไหลใหม่แถแบบว่าเฮาไหลสดขังแหลกแล้วเฮาหูแล้วเออว่าเป็นอะไรแต่ตอนนี้นะอันคอมเมนต์บ่ข้นบางคนเขาเบิ่งกันลายอยู่เนาะ ขนาดขังแหลกเนะี่ยได้ยินจ้าโดยสบายดีสะายอยันพุทธไทยสะายพุทธไทยสบายดีเดอ้อทักทายสบายดีกันเดอน้อเจ้าไหนก็น,นอนแล้วทุกคนเอ้ยมาทักทายสบายดีได้ยินโดยลุงทาสบายดีลุงทาสบายดีลุงทาพามวนขังแหลกแหกมานเสียงดังและซอน,นิ่งโมเมนต์มือ หนาซิเมนเด้อจว่ามือไปซูนบอดที่ว่าเขาเจ้าจออปิดไม่บ่จากลุงทากันอนเดึกนอนลุงทาหไห้ Hi, สบายดีได้ยินชัดมากจากนครปฐมโดยได้งยินชัดมากแต่ว่าโดยสบายดีไอ้ไอ้แก้วบอลนี่ ชาวบัานนะสบายดีโดยสบายดีครย,ยังบอร์ทะละนอนกับเขามาทักไทยสบายดีกันได้เด้อเนาะสำหรับนิงกับเป็นครั้งแรกที่ว่ามาไลฟ์สดใน YouTube เฮา thank you thank you for you sewing video โดยขอบใจเด้อ thank you มันบูมีนียังคอมเมนต์ถ้าแบบมือเขาบวจับมันกับบวห็นได้ทุกคนมันเป็นยังเนาะคือบ่เปิดหลวงบ่เปิดหลวงนอนจึงบ่อได้เป็นขอบดำไหลครั้งแหลกแม่นแม่เราอายไหลครั้งแหลกเนี่ยนะยวแมจะตีให้นะให้แมมาเบิ่งเขาแน่ให้แมมาเบิ่งเขาแน่ข้าวหนึ่ง แจ็กหนื่อยก็น,นอนแล้วไล่โซดแบบโบ,โบ,โบ,ออบอกบอกบอกก่าวกันได้โทรหาข่อยสิบอกโอ้าายบอกพาไล่โซดก็ได้ไอ <c ười> ข่อยไหลคู่มือแจ็กหนื่อยก็น,นอนแล้วเด้อนี่ขอยไล where are y o ขอยไหลคู่มือโดย คอมเมนต์มันคือบุึ้นแบบมันคือบุึ้นแบบหยุดอ่าเฟซบุ๊กเนาะในหลายอสบายดีแสดงว่ามาให้กำลังใจโดยสบายดีบอกแก้วอันตปือเปิดบอเต็มจอคอมเมนต์เลยบอเหน็นเนาะเอาน่าสิแมนได้แมนบอได้เกี่ยวกันบอเวลาเขาเปิดบอเต็มจออะไรคอมเมนต์เขาบอเห็น ยังบัทันเดิกดอกทุกคนเลยนั่งตอนเดิกบัทันจบบาวแก้วเหมือนนะเอ้ามาทาข่อยสีฟ้าสองให้มาทาโอ้ยโดยโดยบาวแก้วเหลือแตงแฉกห้าไข่เนาะเอาทุกคนสิคอลาไปนอนแล้วได้นี่มาถักทายหน่อหนึ่งเพราะว่าก่อนนี้สิมาไลายซดครั้งแรกนะบอ แบบนิ้งเอาวิดีโอลงเนาะเอาวิดีโอลงอันมือนี่นะตอนเจ็ดเจดโมงตอนเจ็ดโม่แต่ว่าแบบวิดีโอชี่ว่าหมู่ขูหรือว่าเอฟซีเขา้าเขามาคอมเมนต์นะนิ้งบอสามารถตอบได้ก็เลยแบบมาไหลซดผ่านนี้ว่ามันเป็นยางเนาะกับบอข้อใจคือกันแต่ละมือก็ตอบคอมเมนต์ได้ได้มือนี้ก็ตอบคอมเมนต์ไ่ได้ เอาทุกคนนิ่งก,กบสิโจบลหลสดเพียงสำนีเนาะหูสุตตดตื่นเต้นเลยหนึ่งกว่าไล่สดเป็นครั้งแรกทุกคนอิบอกเวื่อเโดยขอบใจเด้อสบายดีสบายดีบ,ยดบ้านนกไร้รังพาเที่ยวดยสบายดีเอ้ยทักทายสบายดีเนาะก่อนนอน สบายดีสอนิงคนขอลาดให้กำลังใจโดยสบายดีนอนหลับฝันดีเป็นเด็กดีจะมีของขวัญให้จา้า <c oughs> ของขวัญปีใหม่ดเด้อเดี๋ยวเมื่ออื่นจะอลไรสดใหม่ก็ได้โดยเดี๋ยวเมื่ออื่นขออะไรสดใหม่เด้อนอนก่อนฝันดีเมื่อสุขสุขคนโดยลุงท้าโดยสบายดีคือการฝันดีฝันดีโดยสบายดี นิ้งเขาปิดไลส์สดเพียงสัเนี่